ของครูนี่นะครับ
ตอน
Saksongkram
นี้ทิ้งทัวร์เหงื่อแตกพักๆเลยตัวเนี้ย
เริ่ม
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเร็วฟังแข้งหน่อยเร็ว ซ้ายขวาข้างละ10เร็ว
วันนี้มาซุ่มแอบดูการฟิตซ้อมของสายเพชรนะครับ
ไปเร็ว เฮ้ย ต่อเนื่องไป ไป ไป เฮ้ยเอาดิ โอ้ถีบไปดิถีบไปดิ
อย่าเดินดุมๆถีบนำเข้าไปดิ สปริงแรง ยกหน้าหลอก
เอาดิเอาดิ ออกไป
นี่ไอ้บิ๊กถีบดิบิ๊กต้องถีบปึ้งแล้วเดินเข้าไปนะถีบปึ้งวางหน้าแล้วก็ยกหน้าหลอก
ออกไป
ยกหน้าหลอกยกหน้าหลอกปั๊บ เนี่ย
ไปดิ
ตรงเนี้ยใช้เยอะ
ถีบแรงดิ
สปริงนี่
ถีบแรง
ถีบไป
แรงดิ
ยกกระเด็นเนี่ยมันกระเด็นเอง
เอาดิ
ยกหน้าหลอกแล้วแทง
ออกไปเลยนะ
แล้วตบออกข้างแล้วแทงด้วยของซ้ายอ่ะ
ออกไป
ไอ้ซ้าย
ออกไป
เข้ามาแล้วตบออกข้างแล้วแทง
ออกไปดิเร็ว ไป
เนี่ยตรงเนี้ย
ออกไป โอ้ยโอ้ย โอ้ยพอดิ้นเขาฝีมือ ออกไปดิ
ผ่าน
โอ้ย โอ้ย เร็ว
นี่ไง
นี่
นี่ดูดันหน้าดูครับตัวนี้โอ้โห
รีบตีดิ เร็วตีเร็ว
โอ้ย ตีไป ตีไป ตีได้โอ้ย
ตีเร็วตีเร็ว
สายเพชรเหรอ ไอ้ สายเพชรเหรอ
ว่าทิ้งทัวร์เอาอยู่ครับเอาอยู่อันนี้เอาอยู่ครับ
โอ้โห
สายเพชรก็สายเพชรเถอะ
แข็งเลย มวยแพ้ทาง ไอ้ มวยแพ้ทาง ไอ้ โอ้โห
เนี่ยเวลาเขาดันมึงไปดันก็ไม่ได้มึงดึงออกมานิดนึงเนี่ยดึงมันก็รู้พลิกขึ้นเลย2,000ดึงมาดึงปั๊บแล้วพลิกขึ้นเลย ขึ้นคล้องเลยดิ
ตีไป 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 ตีไป
เร็วๆตีเร็วตีทางกันก็ห้าม
ตีไป ไป
เร็วรีบตี
ไป
ดูดันดูดันครับดูดันหน้าดู
โอ้โห โอ้ย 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 เป็นไง โอ้ยเป็นไงโอ้ย
ของไว้
ดูพี่ก้องครับพี่ก้องธรณีครับกำลังสอนอยู่ครับกำลังบอกครับตอนนี้
โอ้ย ไง
ของไว้ของไว้ ไป ตึงตึงแล้วตบเลย จะหักพวงมาลัยนี่หักพวงมาลัยนี่ของไว้ของไว้แบมือของไว้ ตีไปเลยตีคล้องแล้วตีดิ ขาผ่าน ลากไว้ตีนอก
ก่อนแล้วก็ขึ้นมาลูกเร็วขึ้นมา
อย่าปล่อยอย่าปล่อย โอ้ยลวงแล้วเด้งเลยเด้งเลยลูกเล่นเด้งเลย เด้งไป
เชือกเชือกเชือก
ไปโดนนะครับ
โอ้ย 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 โอ้ยกรรมการไม่เห็น โอ้ย
แทงอ่ำมา
กรรมการไม่เห็นไม่โดน
ตีผ่าน ที่ไม่ขอโทษกู หักพวงมาลัยด้วยลูกตีลูก
หมดแล้วหมดแล้ว
ดึงนะ
โอ้ย
เอาเล่น เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็ว
เปลี่ยนเลยสลับข้างเลย
ฮะ
สลับข้างเลยเร็ว
ปาก
เร็ว ไง เร็ว ไง ไง
ปากอยู่กับหูครับส่งไป
เร็วดิ
หัวลงหัวลงปากไว้กับหูเขา เร็ว ไว้กับหูเขาอะ
แรงดิ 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 เสียบ
พัก